มาอีกตัวครับท่อสูบน้ำใหม่ นี่นี่ตัวเก่า อันนี้ตัวสามนิ้วครับ ตัวใหม่สี่นิ้วนี่ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าเหมือนกันครับ สองสูบสี่นิ้วฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวดูปาก นี่ ดูท่อดูท่อ สี่นิ้วครับ อันนี้สามนิ้ว อันนี้ท่ออะไร อันนี้เป็นสูบเดียวครับ เป็นเป็นตัวสูบเดียวอันนี้เป็น ตัว สองสูบ เป็นท่อหน้าสี่ อันนี้เพิ่งเสร็จนะครับยังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้ลงน้ำเลย ยังไม่ได้ลองลงน้ำเลยเดี๋ยวเราจะมา ลอง น้ำกันว่ามันเป็นยังไงครับก็เทสไปบ้างครับนิดหน่อยครับแต่ยังไม่ได้ ลองมาสูบจริงๆครับนี่สระ สระตรงนี้ น่าจะมีประมาณสัก ไม่ถึงงานละครึ่งงาน แต่มีปลาขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราน้องมวยครับน้องมวยตัวนี้อยู่บ้านครับให้ผมมาตั้งเครื่องก่อน ตัวสองสูบถังน้ำมันนี่น่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรน่าจะได้ครับ เป็นคาบูแต่ง ยาวประมาณ สองเมตรห้าสิบครับตัวสามนิ้วจะยาวประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับยาวกว่ากันประมาณหนึ่งเมตรครับ ปริมาณน้ำก็น่าจะออก ดีกว่านะครับน่าจะออกดีกว่า ตัวสามนิ้วเพราะว่ามันใหญ่กว่าอีกนิ้วนึง นิ้วนึงอะ แค่นิ้วเดียวเหมือนไม่เยอะครับแต่ถ้าดูจากท่อ ใหญ่กว่ากันเยอะนะครับใหญ่กว่ากันเยอะ ดูดูขนาดครับนิ้วเดียวนะ อันนี้สี่นิ้ว อันนี้สามนิ้ว เป็นไง ใหญ่กว่ากันเยอะไหม ใหญ่กว่ากันเยอะครับ แล้วก็ เสียงอะ เสียงในการติดเครื่อง สองสูบอะเนาะเสียงเพราะครับส่วนตัวส่วนตัวคือคือชอบเลยฟังเสียงสตาร์ทแล้ว ชอบเลยครับ มัน มันเพราะอะขวา สำหรับคนที่ชอบอะนะมันมันคือว่ามันเพราะมันเป็นสองสูบอะสูบเดียวมันก็แป๊ะสองสูบมันก็จะเป็นเสียงอีกอย่างสี่สูบก็เป็นเสียงอีกอย่างครับนะคนละเสียงกัน ไป เดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับผมก็จะต่อสอต่อสาย เตรียมลงน้ำครับ เตรียมเตรียมสูบน้ำกัน ไม่เห็น มา มันก็จะมีคนว่า เหมือนว่าทำอะไรไร้สาระ แต่สำหรับผมครับ สิ่งที่ผมชอบครับ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆ อยากได้อยากมี อะไรที่เราพอทำได้พอหาได้ในวัยโต เราก็กลับมาเล่นเหมือนเด็กเหมือนเดิมครับ ชีวิตมันก็มีความสุขเนาะที่เราถึงเราจะอายุเยอะแล้ว แต่แต่ผู้ชายอ่ะ บางคนก็ยังเล่นอายุสี่สิบห้าสิบเขาก็ยังเล่นรถบังคับเล่นเครื่องบินบังคับเยอะแยะไปครับนะส่วนมากจะเป็นคนรวยๆด้วย นะครับ ยังเล่นกันอยู่เลยนะ ผมก็ชอบ แบบนี้ ผมก็จะเล่นของผมแบบนี้เพราะผมเป็นคนบ้านนอก แต่ก่อนนี้ ผมก็จะ ใช้กระแป๋งวิทน้ำ ตามแอ่ง ปัก นาข้าว ปักเล็กๆครับ ใช้กระแป๋ง เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามีเครื่องสูบน้ำที่เล็กๆ ที่ใช้มอเตอร์อะไรเงี้ยแต่ก่อนนะเด็กๆ มันก็คงจะดีเนาะไม่ต้องเหนื่อยต้องใช้กระแป๋ง อะไรประมาณนี้ พอ เอ่อ โตขึ้นมา พอมี โอกาส เราก็กลับมาเล่น เหมือนตอนที่เราเด็กๆที่เราอยากจะเล่นนะครับ นี่ผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้ยินเสียง อยากได้เห็นน้ำพุ่งของเครื่องตัวนี้แล้วนะ ผมคิดว่า นะ ใครอยากเห็น ใครอยากชม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมา test อาจจะมา test เฉยๆอาจจะไม่สูบน้ำจริง อาจจะมา test เป็นบ่อ ให้ฟังเสียงให้อะไร ให้ให้ชมกัน เหมือนมันผมว่ามันต้องมี คนประเภทเดียวกับผมอะ คือชอบ ถึงบางทีผมนะ เราไม่ได้ครอบครอง เราแค่ได้ชมได้รับชม เราก็มีความสุขแล้วนะครับ เราก็มีความสุขที่เราได้เห็นได้อะไร หรือว่าใครอยากมีโอกาสอยากได้อยากสั่งก็สั่งกันได้นะครับ แต่มันนานครับมันทำยากนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำเอง ผมก็ให้เขาทำอีกทีนึง สองสูบ อืม มันเหมือนแบบว่า เครื่องใหญ่ๆนะครับ ที่เอาไปย่อส่วน อันนี้มันก็เหมือนเครื่องใหญ่ครับไม่ย่อส่วน แต่อันนี้มันก็เหมือนเครื่องเครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยมันเหมือนเครื่องยนต์ใหญ่แหละ ที่เราจับมันมาย่อส่วนให้ เล็กลงเพื่อ ขนย้าย ง่ายครับสะดวก แล้วน้ำค่อนข้างที่จะแรงครับ ราคาก็ แรงครับนะ เพราะว่ามันมันไม่มีขายตามตลาดทั่วไปอ่ะ อย่างเครื่องสูบน้ำทั่วไปคือเขาผลิต ทำมาขาย ทำบล็อกมาขาย ปั๊มขาย อันเนี้ยมันต้องเป็นงานมือ ทำขึ้นมาใหม่ทุกชิ้นครับนะ มันก็เลย ทำยาก ต้องมีการทดลองนู่นนี่นั่นครับ กว่าจะผ่านกว่าจะได้ ทดลองเครื่อง ทดลองใบ ทดลองการดูดน้ำ หลายๆอย่างครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องลงน้ำนะครับ นี่ ใช้ลากเอา แคลกแคลก
ดีเลยไม่ต้องยก
เออ ใช้ลากเอา แคลกแคลก
แต่พวกมันเป็นรากแล้ว
อ่า อ่า
ไปเลยไรเดอร์
แหว แม่ เจ๋วจริงๆแลบ อย่างยังเพราะอ่ะ รอบเดินเบา